สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทานเป็ดย่างกันนะคะ แถวราชตินใหม่นะคะ ร้าน เป็ดย่างราชตฤณสูตรฮ่องกงนะคะ แนะนำโทรมาจองก่อนนะคะ
เมนูคร่าว
ตอนแรกคิดว่าไม่มาแล้วว่าเอ๊ะจริงๆติดชื่อไว้ด้วยนะ ค่ะคิดว่าเอ๊ะสงสัยไม่มาแล้ว เพราะว่าจริงๆวันเนี้
ที่จริงเมนูเยอะมากเลยนะ
ยจริงๆแบบว่าไม่ได้รับวอล์กอินเลย
ขอเปิดเร็ว
วันนี้จะเป็นโต๊ะจองทั้งหมดแล้วก็อาหารจองเพราะว่าวันอาทิตย์ส่วนมากจะรับเป็นเขาจะซื้อเป็นกิโล เอาเป็นน้ำอะไรทานก่อนไหมคะพวกโค้ก
อืม
เก๊กฮวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากกินเลย
เข้ามาก็จะเห็นเชฟนะคะ อยู่หน้าร้านทำอาหารให้เราทานเลยนะคะ ดูไปเพลินๆระหว่างรออาหารค่ะ
วันนี้เป็นตัวการ ด่าไปด่าคนนี้เสื้อขาว พี่ตุ๊กตา สวยดีค่ะ ขนลุกขนลุกใน Google Map
โอ้โหเยอะเลย
ๆใช่ น่ากินมาก
ระหว่างรออาหารนะคะ ดูเชฟเขาทำ มาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเกี๊ยวกุ้งค่ะ น่าทานมาก นี่ข้าวหมูแดงนะคะ ไข่ดาวฉ่ำๆ
ก็คือว่าถ้าคนที่รอไม่ได้ก็
อันนี้จะนานนิดนึงนะคะ
มีปัญหาไปแล้ว มีปัญหาไปแล้ว
มีปัญหามาแล้ว
ใช่ค่ะเรียบร้อยไปแล้ว อาละวาดไปแล้ววันนี้
โอ้
แต่ลูกค้าที่น่ารักก็เยอะกว่าไม่เป็นไร
หมูแดงนุ่มมากอร่อย
ลืมชาร์จไหม
แล้วมีเป็นไง
อร่อย
อืม
นุ่ม
เดี๋ยวรปภก็จะได้อะไรบ้าง
ไม่ต้องปรุงอ่ะ
อืม
อร่อยแบบไม่ต้องปรุง
เขาจะแจกทุกวัน ทั้งหมดเลย ทำบุญต้องทำให้ครบ
นำเรื่องราวต่าง
เนื้อเลยค่ะ
บางทีเราไหนขายดีๆแล้วเราก็เอาข้าวคนละกล่องมาให้
เนื้อเป็ด อืม
มีสี่คนใช่ไหมรอบละกล่องแล้วก็ให้สี่กล่องไป แล้วแต่แบ่งปันกันไป
ใช่เห็นไหมเป็นการแจกจ่ายได้ทุกวัน
เนี่ย เป็ดย่างหอม
แล้วกุ้งอร่อยมาก
ค่ะ
หอมน้ำมันงา
อืม
ซุปเขาอร่อยมาก
อืม
เป็นครอบครัวหมดนะ
คือเป็นเนื้อไทย
เนื้อไทยหมดเราเลี้ยงตั้งแต่ต้นทางยันปลายทางเลยเลี้ยงเองเชือดเองแล้วก็มีหน้าเขียงที่กรุงเทพ
9 ปี
เพราะฉะนั้นเราก็ได้เนื้อที่คุณภาพดีสดใหม่อยู่ทุกวัน
ทีนี้มันก็จะมีก๋วยเตี๋ยวที่เป็นเส้นด้วยถูกไหมถ้าเป็นอย่างนี้จะเป็นน้ำตุ๋นยาจีน
นี่จะเป็นน้ำตุ๋นยาจีนแล้วนี่จะเป็นน้ำตุ๋น
แล้วก็มีเมนูข้าวที่พี่กูกำลังกิน
ใช่
จะหมดอยู่แล้วกะเพรา
กะเพราเนื้อตุ๋นก็คือเอาเนื้อตุ๋นนี่แหละไปผัดกะเพรา
อยู่เป็นไง เราสามารถซื้อแฟรนไชส์ได้
ขยายเองขยายเองครับซึ่งเราเนี่ยก็จะวางรากฐานของอาหารให้มันดี
นุ่มนะสูตรฮ่องกง
เพราะว่าในการทำอาหารรายละเอียดมันเยอะ
ไม่ต้องปรุง
การบริการก็ตามวัตถุดิบที่เราคัดสรรมาก็ตามหรือว่าสูตรอาหารต่างๆนานาก็ตามซึ่งสูตรตอนนี้เราใช้วิธีชั่งตวงวัดเป็นกรัมเป็นไง
หอมมาก
เฮ้ยอร่อยมาก
อันนี้อร่อย
บอกแล้วไม่จุ่ม
จะสร้างไขมัน
มันเลยฉ่ำ
มันเลยฉ่ำมันเลยฉ่ำแบบนี้นะครับผม น้ำจิ้มที่เราทำเอง เป็นไงมันจะดึงรสทุกอย่างขึ้นมาเลยใช่ไหม อร่อยมาก
ดีอ่ะคือน้ำจิ้มไม่ได้มากวนรสชาตินะแต่น้ำจิ้มสร้างรสชาติรสชาติ มันมีความหอมและความเปรี้ยวของมันนะแล้วก็
แต่ว่าตามเพจเอาไว้เผื่อว่าหลังปีใหม่เนี่ย
อันนี้เราห่อกลับบ้าน
เดี๋ยวเพจ
หลังปีใหม่ถ้าเราออกไก่ซีอิ๊วฮ่องกงเนี่ยเราก็จะลงในเพจ
ค่ะ
ว่าอ่ะไก่ซีอิ๊วฮ่องกงทำแล้วนะอะไรเงี้ยเราก็จะลงในเพจเนี่ยเราก็จะให้ลง
ได้ได้
จบคลิปกันไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย